การฉีดวัคซีนโควิดในเด็กนะครับว่าควรจะฉีดหรือเปล่านะครับ ฉีดแล้วจะมีปัญหาอะไรหรือไม่มีสิ่งที่ต้องกังวลหรือเปล่านะครับ แล้ววัคซีนตัวไหนที่เราสามารถฉีดให้เด็กได้บ้างนะครับมีข้อมูลอย่างไรนะครับเดี๋ยวจะมาพูดเรื่องนี้กันนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับสวัสดีครับมีคำถามเข้ามาเยอะเลยนะครับเกี่ยวข้องกับการฉีดวัคซีนโควิดในเด็กนะครับว่าควรจะฉีดหรือเปล่านะครับแล้วก็ฉีดแล้วจะมีปัญหาอะไรหรือไม่มีสิ่งที่ต้องกังวลหรือเปล่านะครับแล้ววัคซีนตัวไหนที่เราสามารถฉีดให้เด็กได้บ้างนะครับมีข้อมูลอย่างไรนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาพูดเรื่องนี้กันนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ก็คลิปนี้อาจจะดูแปลกตาไปบ้างนะครับเพราะว่าผมอยู่เวรนะฮะโดยปกติจะไม่อัดคลิปในช่วงเวลาที่อยู่เวรแต่ว่าเห็นเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ด่วนหน่อยก็เลยออกมาพูดนะครับ สำหรับเรื่องของการฉีดวัคซีนในเด็กเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยที่รับรองแน่ๆนะครับก็จะมีของ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนคือ Pfizer กับ Moderna นะครับให้เด็กตั้งแต่อายุ สิบสอง ปีขึ้นไปนะครับสามารถฉีดได้โดสเท่ากับของผู้ใหญ่นะครับ ก่อนอื่นเลยก็อยากจะพูดเกี่ยวข้องกับว่า ทำไมเราจึงจำเป็นจะต้องฉีดวัคซีนในเด็กนะครับในเด็กเนี่ยเท่าที่เราทราบมานะครับอาการที่เป็นเนี่ยจะไม่ค่อยรุนแรงจริงไหมครับแล้ว ปัญหาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ตรงที่อาการเด็กไม่รุนแรงปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าเด็กเนี่ยสามารถที่จะมีการติดเชื้อได้แล้วก็สามารถที่จะเอากลับไปแพร่ให้คนที่บ้านได้นะครับเพราะว่าเด็กๆนี่เวลาที่ไปโรงเรียนเขาก็จะต้องมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนคนอื่นๆนะครับการที่ดูแลสุขลักษณะอนามัยของตัวเองอาจจะไม่ดีเท่ากับผู้ใหญ่การล้างมือการใส่หน้ากากหรือว่าการที่เขาต้องเล่นกันเนี่ยก็ทำให้มีโอกาสที่จะติดเชื้อได้นะครับเวลาที่เขาติดเชื้อแล้วเนี่ยเขาก็จะเอากลับไปที่บ้านอาจจะไปทำให้คนที่บ้านที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนหรือคนที่อายุเยอะๆเนี่ยนะครับมีติดโควิดไปแล้วก็อาการหนักได้นะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงแล้วก็สามารถทำให้การกระจายตัวของโควิดมันยังคงอยู่กับเราไม่หายไปไหนนะครับ ที่สำคัญมันมีมากไปกว่านั้นก็คือว่าในกรณีของเด็กเนี่ยจะมีภาวะหนึ่งซึ่งเป็นการอักเสบทั่วร่างกายนะครับซึ่งเรียกว่า Multisystem Inflammatory Syndrome นะครับภาวะนี้นะผมเคยได้พูดไปในคลิปก่อนก่อนแล้วนะครับมันก็คือว่าเวลาที่เด็กเขาเป็นโควิดเนี่ยนะฮะตัวโควิดอาจจะไม่ได้ทำอะไรให้เกิดปัญหาในช่วงนั้นก็ตามนะครับแต่ว่าพอหลังจากเขาหายโควิดไม่ว่าเขาจะมีหรือไม่มีอาการในขณะที่เขาเป็นก็ตามนะครับหลังจากนั้นประมาณ สองถึงหก อาทิตย์เนี่ยบางคนนะครับมีอาการรุนแรงขึ้นมาก็คือมีผื่นขึ้นตามตัวมีไข้ขึ้นสูงนะครับหัวใจอักเสบนะครับความดันตกไตวายตับอักเสบ นะฮะอันนี้ไม่ได้เป็นเพราะตัวโควิดแต่มันเป็นเพราะว่าการตอบสนองที่ผิดปกติไปของภูมิคุ้มกันเด็กนะครับแล้วอันเนี้ยมันรักษาค่อนข้างยากนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมีผลข้างเคียงระยะยาวด้วยที่จะต้องตรวจติดตามกันนะครับมันไม่ใช่ว่าเรารักษาหายแล้วหายเลยนะครับดังนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งซึ่งวัคซีนมันสามารถที่จะป้องกันไม่ให้มันเกิดได้นะครับเราก็จะก็ไม่อยากให้มันเกิดนะครับถ้าถ้าเป็นไปได้ถูกไหมฮะ อ่าทีนี้เข้ามาถึงว่าวัคซีนปัจจุบันนะอย่างที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้ก็คือที่สามารถฉีดได้แล้วก็รับรองให้ฉีดได้ก็คือของ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนที่อเมริกานะครับ Pfizer กับ Moderna ปัจจุบันให้ฉีดได้นะครับแล้วก็ที่ฉีดมาทั้งหมดเนี่ยเรายังไม่เจอปัญหาอะไรที่จะต้องทำให้หยุดฉีดเลยนะครับผมเห็นมีข่าวนะครับคอยแชร์กันว่าที่อเมริกาหยุดฉีดอย่างโน้นอย่างนี้ไม่มีนะครับไม่รู้ว่าข่าวพวกนั้นมันมาจากไหนเหมือนกันนะฮะแต่ที่อเมริกาผมอยู่เนี่ยผมไม่ได้ยินเรื่องของข่าวการหยุดฉีดวัคซีนให้กับเด็กอายุ สิบสอง ปีขึ้นไปนะครับไม่มีปัญหาฮะ สำหรับท่านที่กังวลนะครับเรื่องผลข้างเคียงที่เป็นไปได้นะครับก็จะคล้ายๆของผู้ใหญ่เช่นมีอาการปวดบริเวณที่ฉีดนะครับมีไข้อ่อนเพลียนะครับคลื่นไส้อาเจียนบางคนก็เป็นได้หรือมีการปวดเมื่อยตามตัวปวดตามข้อต่างๆพวกนี้เป็นผลข้างเคียงที่เจอได้ปกติแล้วเราก็สามารถที่จะทานยาดักมันไว้ได้นะครับไม่ได้มีอะไรที่น่ากลัวนะครับ สำหรับท่านซึ่งกังวลกับผลของ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนที่ทำให้เกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบและเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบนะครับปัจจุบันที่เราเจอเนี่ยก็ประมาณสักสิบในหนึ่งล้านเคสนะครับซึ่งถือว่าน้อยมากๆนะครับสำหรับที่เราฉีดไปทั้งหมดนะฮะ ที่สำคัญคือทุกๆเคสเนี่ยมันรักษาได้นะครับนอนโรงพยาบาลเนี่ยจะประมาณสัก สามสี่ วันแล้วก็ดีนะครับวิธีการรักษาเนี่ยก็มีหลายๆแบบด้วยกันที่เราทำนะครับแต่ละแบบเนี่ยมีข้อเหมือนกันข้อเด่นก็คือคนไข้ทุกคนดีขึ้นหมดนะครับแล้วเท่าที่ตรวจติดตามมาทั้งหมดเนี่ยยังไม่เจอเด็กคนไหนที่มีผลข้างเคียงระยะยาวนะครับยังไม่มีรายงานเรื่องนั้นเลยนะครับตั้งแต่มีการเปิดให้ฉีดในเด็กอายุ สิบสอง ปีขึ้นไปนะครับงั้นตรงนี้ก็น่าจะไม่ได้ไม่ได้น่าจะกังวลขนาดนั้นนะฮะ ต่อมาก็คือบางคนกังวลว่าเอ้ย เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนเนี่ยมันเป็นวิธีใหม่เราจะมีปัญหาอะไรไหมในอนาคตนะครับเด็กอาจจะอายุสั้นลงเป็นโรคอะไรต่างๆหรือเปล่านะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเราดูตามทฤษฎีแล้วนะครับเรารู้ว่าไอ้วัคซีนตัวนี้ในเวลาเราฉีดเข้าไปมันก็จะอยู่แค่บริเวณกล้ามเนื้อแล้วก็ต่อมน้ำเหลืองตรงบริเวณรักแร้ข้างที่เราฉีดนะฮะ เรามีการทดลองแล้วนะครับอันนี้ถ้าย้อนไปดูคลิปเก่าๆของผมเนี่ยก็จะมีแนบแนบงานวิจัยไว้ให้ดูว่ามันไม่ได้กระจายไปไกลกว่านั้นแล้วที่สำคัญคือ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนเนี่ยมันอยู่ในร่างกายเราได้ไม่กี่นาทีหรอกครับหรืออย่างดีก็เป็นชั่วโมงแล้วก็จะโดนร่างกายเราทำลายสลายหายไปดังนั้นมันไม่ได้อยู่กับเราไปตลอดแล้วก็สร้างโปรตีนหนามให้เราไปตลอดชีวิตนะครับถ้าท่านใดที่กังวลเรื่องนี้ก็เลิกกังวลได้เลยนะครับเพราะว่ามันไม่เป็นแบบนั้นมันไม่ได้อยู่ฝังอยู่กับร่างกายเราไปตลอดชีวิตนะครับงั้นตรงนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เราอาจจะสบายใจได้บ้างนะฮะ สำหรับในเด็กที่อายุน้อยกว่า สิบสอง ปีปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีวัคซีนที่แนะนำในแง่ของ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะครับแต่เขากำลังทดลองนะครับให้เด็กตั้งแต่อายุ หก เดือนถึง ห้า ขวบและ ห้า ขวบถึง สิบเอ็ด ขวบนะครับโดยใช้โดสที่ต่ำลงนะครับขณะนี้กำลังทำการทดลองอยู่นะครับแล้วถ้าเกิดว่ามีผลออกมายังไงเนี่ยผมก็จะมาเล่าให้ฟังก่อนนะครับแต่เท่าที่ผลที่ทราบคร่าวๆตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่เจอปัญหาอะไรหลักๆนะครับ อ่าตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องติดตามต่อไปนะครับสำหรับวัคซีนเชื้อตายก็คือ Sinovac Sinopharm นะครับมีตัวเดียวนะครับนี้ที่มีผลตีพิมพ์ออกมานะครับก็คือ Sinovac นะครับมีการทดลองในเด็กอายุ สาม ขวบขึ้นไปนะครับแล้วก็ตีพิมพ์ออกมาเรียบร้อยแล้วเขาเจอว่าไม่ได้มีผลในการ ผลข้างเคียงต่างๆมากไปกว่าการฉีดให้กับผู้ใหญ่นะครับแล้วเด็กก็มีการตอบสนองดีต่อโดสเดียวกับผู้ใหญ่นะฮะ ทำให้เขาแนะนำให้ใช้โดสเดียวกับผู้ใหญ่ไปเลยนะในปัจจุบันนี้นะครับ เราไม่เจอผลข้างเคียงอะไรอย่างอื่นที่สำคัญแล้วทำให้เขายกเลิกการฉีดนะครับแต่อย่างไรก็ตามอันนี้เนี่ยยังเป็นแค่งานวิจัยที่ออกมาตัวแรกยังไม่ได้มีการแนะนำให้ใช้ชัดเจนนะครับแต่ว่าที่จีนเนี่ยก็เปิดให้ใช้วัคซีนซีโนแวคซิโนฟาร์มตั้งแต่ประมาณสัก กรกฎาคมแล้วก็สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ก็ตามมาในช่วงประมาณเดือนสิงหาคมนะครับเขาก็สามารถที่จะฉีดวัคซีนตัวนี้ได้นะฮะ ของซีโนฟาร์มเนี่ยยังไม่ได้มีงานวิจัยออกมานะครับแต่เขากำลังทำอยู่นะครับ มีข้อมูลที่เขากำลังดูในเด็กอายุน้อยๆแล้วก็พยายามจะทดลองในในขนาดโดสที่เปลี่ยนแปลงอาจจะต่ำลงกว่าของผู้ใหญ่นะครับตรงนี้ก็ต้องรอข้อมูลตรงนี้ก่อนนะครับ ทีนี้เรื่องของงานวิจัยพวกนี้เนี่ยผมก็จะแนบไว้ให้ด้วยนะครับว่าเรามีตัวไหนบ้างนะฮะ ที่สำคัญคือแล้วเราจะเลือกระหว่างสองตัวนี้ยังไงนะฮะอย่างแรกคือถ้าเป็นของ Pfizer Moderna นะครับคือเป็นตัวที่ เอฟ ดี เอ อเมริการับรองให้ใช้ได้แล้วนะครับในเด็กที่อายุ สิบสอง ปีขึ้นไปนะครับประสิทธิภาพเนี่ยเรารู้ว่าสูงกว่าของตัวเชื้อตายแน่นอนนะครับแต่ว่าท่านที่มีความกังวลในแง่ของกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบหรือว่าเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบเนี่ยโอกาสเกิดน้อยมากๆคือประมาณสิบในหนึ่งล้านคนนะครับแล้วก็ทุกๆรายเนี่ยรักษาได้แล้วก็ไม่ค่อยมีผลระยะยาวเท่าที่ผมติดตามมานะครับยังไม่เจอผลระยะยาวสักเคสเดียวนะครับ ดังนั้นถ้าท่านที่รู้สึกว่าโอ้ต้องการวัคซีนที่มีประสิทธิภาพสูงๆแน่ๆเนี่ยก็ต้องเป็นสองตัวนี้นะครับ สำหรับท่านซึ่ง ต่อให้ฟังว่าเออเคสเรื่องกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเรื่องของเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบมันเจอแค่สิบในล้านแต่ท่านก็ยังรู้สึกไม่สบายใจอยู่นะครับหรือว่าท่านที่รู้สึกว่า เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนมันเป็นวิธีใหม่ก็ยังไม่สบายใจอยู่ดีทั้งๆที่ผมอธิบายแล้วว่ามันไม่ได้อยู่ในร่างกายเรานานขนาดนั้นนะฮะท่านก็จะต้องไปเลือกกลุ่มของเชื้อตายนะครับคือซีโนแวคซิโนฟาร์มซิโนฟาร์มเนี่ยยังไม่มีงานวิจัยก็ต้องก็ต้องคิดไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามันยังไม่ออกผลมาแต่ผมคิดว่ามันคงไม่แตกต่างไปจากซีโนแวคเท่าไหร่นะครับอย่างประเทศจีนเนี่ยเขาจะถือว่าวัคซีนสองตัวนี้มันเป็นวัคซีนที่เหมือนกันดังนั้นถ้ามีงานวิจัยกับตัวหนึ่งเขาก็จะใช้ร่วมกับอีกตัวหนึ่งไปเลยนะครับ ที่จีนก็จะแนะนำให้สามารถใช้ได้แล้วนะครับ วัคซีนเชื้อตายเนี่ยก็ ข้อดีของมันก็คือหนึ่งเรามีประสบการณ์กับมันมากกว่านะครับทุกๆท่านก็อาจจะสบายใจกับกรณีนี้มากกว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ท่านจะต้องจำไว้เสมอก็คือประสิทธิภาพมันอาจจะสู้ของวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ไม่ได้นะครับดังนั้นท่านที่กังวลในเรื่องของวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ว่ามันอาจจะมีปัญหากล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบท่านก็จะต้องหันไปใช้วัคซีนกลุ่มเชื้อตายนะครับโดยจะต้องคำนึงว่าประสิทธิภาพอาจจะดีไม่เท่ากับของ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะฮะ อ่าตรงนี้ผมคิดว่าก็คงจะ อย่างน้อยก็ตอบคำถามหลายๆท่านได้ท่านก็จะต้องไปเลือกเอาเองนะครับว่าท่านจะให้บุตรหลานของท่านรับวัคซีนชนิดไหนนะครับเพราะว่าปัจจุบันที่มีแนะนำให้เด็กๆเนี่ยก็มีอยู่แค่สองชนิดนี้เท่านั้นนะครับ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนกับวัคซีนเชื้อตายนะครับทั้งสองแบบก็จะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไปนะครับจะต้องเลือกให้นะครับ ส่วนถ้าเป็นกรณีอื่นๆ เช่นว่าฉีดเชื้อตายไปก่อนตอนนี้และในอนาคตไปฉีดตัวอื่นได้หรือเปล่านั้น อันนั้นคงจะทำทำนองเดียวกับของผู้ใหญ่ แต่ผมคิดว่าคงจะต้องรอข้อมูลต่อๆไปก่อนนะครับ ว่ามันจะมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาอีกหรือเปล่านะครับ ยังไงตรงนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ หวังว่าคงตอบคำถามไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณมากครับ